สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะมาอัปเดตถึง skincare routine ที่โบได้ใช้อยู่ในช่วงปัจจุบันนี้ ว่าโบได้มีการเปลี่ยนแปลง skincare เป็นตัวไหนสูตรไหนยังไงบ้างนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีทั้ง skincare ที่เป็นตัวเก่านะคะที่โบเคยใช้ตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วเนอะแล้วก็ มีตัวใหม่เข้ามาผสมโรงด้วยนะคะ ซึ่ง skincare ที่โบใช้อยู่ในณปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือโบคิดว่าเขาทำให้ผิวโบเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คือช่วงนี้โบรู้สึกได้เลยว่าผิวโบดีขึ้นจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะนำ skincare routine ในช่วงนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าโบมีตัวไหนและใช้ตัวไหนบ้างค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ โบต้องบอกก่อนว่าสภาพผิวหน้าของโบเนี่ยโบเป็นคนที่มีสภาพผิวหน้ามันมากๆนะคะ แล้วก็ผิวหน้า sensitive เนอะผิวแพ้ง่ายนะคะ ถ้าเราใช้ skincare ตัวไหนที่เขาไม่ถูกกับผิวหน้าเรานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเจอไรฝุ่นเนอะหรือเจออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยผิวโบจะมีอาการคันนะคะ แล้วก็มีรอยแดงมีผื่นเล็กๆขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะเป็นอะไรที่เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่มีผิวหน้าแพ้ง่ายเหมือนกันนะคะ และก็มีผิวที่มันมากๆเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มจากการทำความสะอาดในขั้นตอนแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัว Eye and Remover นะคะ ที่โบใช้อยู่ในตอนนี้นะ จะมีอยู่ สอง ตัว ตัวแรกค่ะก็จะเป็นของ Maybelline นะคะ ตัวนี้เพื่อนๆคงจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะเขาก็เป็น Eye and Remover นะคะ ที่ใช้เช็ดทำความสะอาด มาสคาร่า อายไลเนอร์นะ แล้วก็ลิปสติกได้ดีจริงๆค่ะ อ่อนโยนดีมากๆเลยนะคะ คือจับต้องได้ง่าย หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะ หรือวัตสันบูธอะไรอย่างเงี้ยมีขายหมดนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้อยากจะแนะนำมากๆค่ะ คือตัวนี้เป็น Eye and Remover ของ Divinia นะคะ ตัวนี้เขาเป็น Eye and Remover ที่มันอ่อนโยนต่อผิวรอบดวงตาที่มีความ sensitive สูงค่ะ คือสำหรับผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีส่วนผสมของคาโมไมล์ด้วยค่ะ ขวดนี้โบใช้ได้เป็นขวดที่สามแล้วนะ เวลาเราเช็ดไปเราล้างไปเนี่ยมันล้างง่ายดีนะคะ แล้วก็ไม่แสบไม่ระคายเคืองผิวรอบดวงตา เหมาะมากๆนะคะกับผิว sensitive เนอะใช้ดีเหมือนกัน แต่ว่าราคาก็แอบแรงนิดนึงนะ ขวดนึงก็ตกอยู่ราวๆสองร้อยกว่าบาท สองร้อยปลายๆค่ะโบก็จะซื้อเวลาที่วัตสันเขาจัดโปรโมชั่นนะคะ อย่างเช่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะจัดตัวนี้มานะ ถัดมาค่ะเป็น cleansing water แบบน้ำนะคะ ที่ใช้ทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ ก็จะเป็นของ Eucerin ค่ะ Dermo Purifier Acne and Makeup Cleansing Water ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น cleansing water สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ผิวที่มีอาการเป็นสิวง่ายนะ เท่าที่โบได้ใช้นะโบรู้สึกได้เลยว่ายับยั้งการเกิดสิวได้ดีจริงๆค่ะ คือใช้ตัวเนี้ยอาการสิวไม่ค่อยมีแล้วค่ะ นานๆทีจะโผล่มาสักเม็ดนึงนะคะ เป็น cleansing water อีกตัวนึงนะคะ ที่อ่อนโยนเนอะผิว sensitive สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็เหมาะกับผิวมันด้วย สามารถล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ดีและหมดจดจริงๆค่ะ ตัวนี้ผ่านนะ มาถึง cleansing oil นะคะ ที่มีอยู่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็เป็นลูกรักจริงๆนะ ก็จะเป็นของตรีค่ะ เป็นตรี balancing cleansing oil ค่ะตัวนี้เขาก็จะเป็นน้ำ oil ที่มาในลักษณะน้ำสีเหลืองๆนี่นะคะ เป็น oil ที่มีกลิ่นที่หอมอโรมามากๆค่ะ หอมผ่อนคลาย นวดในขณะที่ผิวหน้าเราอ่ะมีเครื่องสำอางอยู่อะค่ะ ก็ นวดนวดวนๆไปนะคะ บีบมาสักสองปั๊มนะของโบนะคะ หลังจากที่เรานวดวนไปได้สักพักหนึ่งเท่าที่เราคิดว่าเรานวดจนสะอาดแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะล้างหน้าไปได้เลยนะ เป็นน้ำมัน oil ที่ล้างเครื่องสำอางออกได้ง่ายจริงๆอะค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเราแห้งตึงนะ กลับให้ผิวที่มันนุ่มชุ่มชื่นได้ดีด้วยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราใช้ตัวนี้แล้วยังไงก็ต้องใช้โฟมล้างหน้าต่อนะคะ ไม่ใช่ล้างน้ำเปล่าแล้วจบไม่โอนะไม่ได้นะ ค่ะ ต่อมาค่ะ โฟมล้างหน้าที่โบใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะเป็นโฟมล้างหน้าของโซวซูค่ะ Gentle Cleansing Foam นะคะ โฟมล้างหน้าของโซวซูตัวเนี้ย ถ้าใครที่ตามโบอยู่แล้วจะรู้ว่าโบใช้มาเนี่ยขวดที่สามแล้วนะ คือชอบมากๆนะคะ เขาเป็นโฟมล้างหน้าที่มันหอมผ่อนคลายนะคะ มีกลิ่นที่มัน gentle จริงๆค่ะ เป็นกลิ่นเย็นๆสะอาดๆนะคะ มันเหมือนกลิ่นที่เออเราได้บำบัดผิวเราอยู่ในสปาประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ ฟองโฟมนุ่มละเอียดค่ะ แล้วก็ล้างเครื่องสำอางได้ดี หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วอะไรแล้วอะเขาก็เออไม่ทิ้งความแห้งตึงให้ผิวหน้าเรานะ ก็ให้ความชุ่มชื่นได้ดีจริงๆค่ะ อ่อนโยนมากๆนะตัวนี้ และอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นโฟมล้างหน้าที่โบใช้สลับสับเปลี่ยนกันกับของโซวซูนะคะ ก็จะเป็น La Mer The Cleansing Gel ค่ะเขาก็เป็นโฟมล้างหน้าที่เป็นเนื้อเจลเหมือนกันนะคะ ลักษณะเนื้อเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยนะ แต่ว่าตัวของลาแมนะคะ เวลาที่เรา warm ๆไปนะคะ ผสมน้ำนิดเดียวนะเขาก็จะให้ฟองโฟมที่เยอะกว่าตัวของโซวซูอะค่ะ คือให้ฟองโฟมเยอะกว่านะ เป็นฟองโฟมที่นุ่มมากๆค่ะ เรารู้สึกได้เลยว่าเวลาที่เราถูๆไปที่ผิวหน้าเรานะคะ วนๆไปเนี่ย มันไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็ด้วยความที่ฟองโฟมของเขามันหนาใช่ไหมคะ เวลาเราไล้ๆไปที่รูขุมขนเนี่ย ผิวของมือเรามันไม่ค่อยสัมผัสโดนผิวหน้าดีค่ะ มันก็ทำให้เราลดแรงเสียดทานจากมือเรานะคะ เวลาที่เราถูๆไปเนอะได้ดีอะค่ะ กลิ่นจะคนละสไตล์กับตัวโซวาซูเลยนะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นหอมสะอาด เหมือนเราได้บำบัดผิวอยู่ในท้องทะเล หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วอะไรแล้ว ผิวมันไม่แห้งตึงดีค่ะ แล้วที่สำคัญเลยที่ชอบอีกอย่างนะคะ คือที่โบบอกว่าเขาให้ความนุ่มต่อผิวหน้านะคะ เขาก็ยังให้ความนุ่มต่อฝ่ามือเราด้วยเพื่อนๆ คือมันดีมากๆค่ะ ดีจริงๆ มาถึงสครับอีกสองตัวนะคะ ที่ใช้อยู่ณตอนนี้นะ ขอพูดถึงตัวเดิมก่อนค่ะ จะเป็นโซวาซู Snow White อี เอ็กซ์ White Ginseng นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสครับที่มาในรูปแบบของเนื้อโสมนะคะเพื่อนๆ เป็นเนื้อโสมที่เป็นโสมจริงๆนะอ่าหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็ซับหน้าให้มันหมาดๆหน่อย แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะเออบีบออกมาสักประมาณเหรียญห้าบาทอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต้มแต้มไปที่ผิวหน้า แล้วเราก็ใช้วิธีการวนๆอย่างเบามือที่สุดนะคะ หลังจากที่เราวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะใช้ตัวนี้มาร์กหน้าทิ้งไว้ได้อีกสักห้านาทีอะค่ะ แล้วค่อยล้างน้ำออกเนอะเขาก็จะให้ผลลัพธ์ที่เออผิวมันนุ่มชุ่มชื้นดี รู้สึกว่าผิวมันสะอาด มันได้รับการสครับผิวผลัดเซลล์ผิวไปได้เรียบร้อยแล้วเนอะ ก็เลยชอบมากๆค่ะ อ่อนโยนจริงๆของโซวาซูอะสครับอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่โบเพิ่งได้มานะ ตัวนี้ฝากพี่น้ำซื้อนะคะ ก็จะเป็นของนูโทจีน่าค่ะ ตัวนี้โบคิดว่าเขาเป็นสครับที่เราสามารถใช้เป็นโฟมล้างหน้าไปได้เลยค่ะ เวลาเรา warm กับน้ำเนี่ยเขาจะให้ฟองขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นฟองโฟมที่อ่อนโยนมากๆนะคะ ฟองโฟมที่ให้เนี่ยจะบอกว่าก็คล้ายๆกับตัวของลาแมนะคะ feeling เนี่ยคล้ายๆกันนะ ตัวเนื้อสครับของเขานะคะ จะเป็นเม็ด bead ที่มีขนาดเล็กละเอียดจริงๆค่ะ คือเวลาที่เรา warm warm วนๆไปเนี่ยนะคะ ตัวเม็ด bead ของเขามันไม่บาดผิวหน้า จะใช้เช้าและเย็นก็ได้ คือผิวมันจะไม่อักเสบอะค่ะ เพราะว่าอ่อนโยนจริงๆนะ แล้วก็ตัวนี้มีกลิ่นที่หอมสดชื่น เป็นกลิ่นผลไม้ที่น่ากินมากๆค่ะ ตัวนี้ถ้าใครหา pre-order มาได้นะ แนะนำจริงๆ ถูกและดีค่ะ ลืมบอกไปนะคะว่าสำลีตอนนี้ที่ใช้อยู่นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ตอนนี้ที่ใช้อยู่เป็นของมูจิค่ะ สำลีมูจิตัวนี้เขาจะเป็นสำลีที่ไม่ฟอกขาวนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะสำลีที่มีหน้าตาแผ่นประมาณนี้นะคะ เป็นสำลีที่มีความนุ่มดี ในความคิดโบอ่ะเขาซึมซับตัวน้ำ essence น้ำโลชั่นพวกนี้ได้ดีนะ คือเวลาเราเช็ดเนี่ยมันไม่บาดผิวหน้าเราดีค่ะ ราคาของเขาก็ไม่แพงมากค่ะ เพราะว่าถุงหนึ่งเนี่ยมาในปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แผ่นนะคะ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเอง ถือว่าเป็นสำลีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่มันไม่แพงดีนะ แล้วก็ใช้ง่ายด้วยค่ะ โหมดของการล้างหน้าก็หมดไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มถึง skincare ในตอนเช้าของโบบ้างนะคะ เอ่อ ก่อนอื่นนะโบต้องบอกก่อนว่า skincare ที่โบจะพูดถึงรายละเอียดทั้งตอนเช้าและตอนกลางคืนนะคะ มันมีเยอะจริงๆ เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเฮ้ย skincare ที่พูดในวันนี้มันเยอะมากนะ แกใช้ทีเดียวหมดเลยเหรอเนี่ยแกจะไหวเหรอ โบพูดได้เลยนะคะว่าโบไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ วันนี้ที่พูดมานะ ก็อยู่ที่ว่าในแต่ละวันสภาพผิวหน้าของโบเป็นแบบไหนเนอะโบก็จะเลือกหยิบจับ skincare ที่วันนั้นน่ะ สมมุติว่าวันนั้นผิวแห้งมากเลยโบก็จะหยิบอีกตัวเนี้ยตัวให้ความชุ่มชื้นของผิวขึ้นมา เออวันนี้รู้สึกหน้าหมองคล้ำเราก็จะหยิบกลุ่มของ whitening ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ว่าสภาพผิวหน้าเราจะเป็นยังไงแล้วกันเนอะแล้วก็ในเรื่องของการเรียงลำดับขั้นตอนนะคะโบจะเรียงลำดับขั้นตอนที่โบใช้จริงนะคะ เอามาให้ดูกันเลยนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ในขั้นตอนแรกนะคะ เรียงลำดับมาตั้งแต่ลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรก็ว่าไปนะคะ เราจะเริ่มจากตัวที่มีเนื้อสัมผัสที่บางเบาที่สุดนะคะ อย่างเช่นเนื้อน้ำแล้วเราก็ค่อยๆมาเป็นเนื้อ essence แล้วก็จะเป็นเนื้อเซรั่มที่มีความหนาแน่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามไปถึงเนื้อครีมนะคะ ที่มีความแน่นมากๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนอะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มหัดใช้ skincare ก็จำ trick นี้ไว้นะคะ ว่าเริ่มจากตัวที่มีเนื้อบางเบาก่อน แล้วเราก็ค่อยๆไล่ไปจนถึงตัวที่มีความหนาแน่นนะคะ เอาตามนี้นะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่โบล้างทำความสะอาดผิวหน้าในตอนเช้าเสร็จแล้วนะคะ โบก็จะตบน้ำ essence นะคะ ที่เป็นการรองรับ skincare ในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตัวที่โบใช้ตัวแรกเลยนะคะ เป็น Fakura White Intact Enrich นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรสำหรับเพื่อให้ผิวขาวกระจ่างใส และอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็น Fakura Lift S Proteoglycan นะคะ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้ ค่ะตัวนี้เขาจะเป็นสูตรที่ช่วยให้ผิวหน้ายกกระชับช่วยเติมความชุ่มชื่นให้ผิวนะคะลดริ้วรอยของผิวค่ะเพื่อนๆแต่ว่าสองตัวนี้โบจะเลือกใช้นะคะตัวใดตัวหนึ่งนะถ้าวันไหนอยากที่จะให้ผิวขาวกระจ่างใสก็จะใช้เป็นตัวไว้นะคะสูตรไว้ซึ่งถ้าถามว่าตัวใดตัวหนึ่งหมดไปนะคะโบคงจะเลือกซื้อเป็นสูตรเติมความชุ่มชื้นให้ผิวดีกว่าค่ะเพราะว่าสูตรนี้โบคิดว่าเขาเข้าได้ดีกับผิวหน้าโบมากกว่านะคะตบปุ๊บนะคะนุ่มเด้งขึ้นมาเลยทันทีรู้สึกได้เลยทันทีแต่ตัวนี้ตบแล้วก็เฉยๆมันไม่ได้ใช้อะไรนะคะแค่รู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้นก็แค่นั้นเองเนาะถัดมาค่ะหลังจากที่ใช้ตัวฟาคูล่าเสร็จแล้วนะคะโบก็จะตบด้วยน้ำ essence อีกขั้นตอนนึงนะคะคือยังไม่จบนะความชุ่มชื้นมันยังได้ไม่เพียงพอค่ะก็จะใช้เป็นตัว Estee Lauder Micro Essence ค่ะ ตัวนี้เลย ค่ะตัวนี้เขาก็จะมีเนื้อสัมผัสที่บางเบานะคะพอตบผิวปุ๊บก็ให้ความรู้สึกว่านุ่มเด้งขึ้นมาเลยจริงๆนะคะตัวนี้เป็นน้ำ essence ที่อ่อนโยนมากๆนะคะแล้วก็ช่วยต้านริ้วรอยได้ดีมากๆสำหรับโบช่วยผิวยกกระชับผิวอิ่มฟูได้ดีค่ะถึงเขาจะราคาสูงหน่อยนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ามากๆมันให้ผลลัพธ์ที่ไวดีค่ะคือรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเติมความชุ่มชื่นได้ดีนะสำหรับใครที่มองหาตัวน้ำ essence ที่มันอ่อนโยนต่อผิวตัวนี้โบคิดว่าอ่อนโยนมากๆนะเพราะว่าไม่มีกลิ่นน้ำหอมอะไรเลยและก่อนที่โบจะไปลงเซรั่มนะคะโบจะพักผิวไว้สักพักนึงค่ะให้ตัวน้ำ essence เนี่ยมันเซ็ตตัวไปก่อนเนอะระหว่างนั้นก็จะใช้ eye cream ทาไปก่อนนะคะช่วงนี้ eye cream ที่ใช้อยู่นะก็จะเป็นของ Face ค่ะ Rose Hydrating Eye Gel Cream นะคะ ก็จะมาเป็นหน้าตากระปุกแบบนี้ ตัวนี้ชอบมากนะคะ เป็น eye gel cream ที่ให้ความชุ่มชื่นได้ดีจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวเนื้อเจลครีมของเขานะคะ มีความหนานุ่มนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งตัวเนี้ยในความคิดโบนะคะ ทากลางคืนจะเหมาะกว่าทากลางวันนะ เพราะว่าทาตอนกลางวันเนี่ย เอออย่างเวลาเราทาเนี่ยสำหรับโบนะคะ ใต้ดวงตาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ แต่สำหรับบนเปลือกตานะคะ เวลาที่เราเซตแป้งทับลงไปนะ ก็จะมีอาการแป้งเป็นคราบนะคะ หลังจากที่เราเซตแป้งไปแล้วตรงเปลือกตาบนนะคะ มีอาการเป็นคราบจริงๆค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้ตัว Eye Primer เกลี่ยเกลี่ยไปอาการเป็นคราบมันก็จะหายไป มันก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับโบนะคะ แล้วก็โบคิดว่าเป็น eye gel cream ที่มีกลิ่นที่มันหอมสดชื่นนะคะ เป็นกลิ่นของแตงกวากลิ่นกุหลาบ ให้ความชุ่มชื่นได้ดีจริงๆค่ะ รู้สึกได้เลยว่าตั้งแต่ใช้อ่ะไม่ค่อยมีปัญหาเป็นริ้วๆนะคะ ปกติจะมีริ้วๆบ้าง ตั้งแต่ใช้ตัวเนี้ยความชุ่มชื่นของผิวมาเต็มนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีอาการเป็นริ้วๆแตกระแหงข้างๆรอบดวงตาเท่าไหร่นะคะ ถัดมาค่ะ ในช่วงเช้านะโบเลือกใช้เป็นของ Origin Prescription ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นขวดสีเขียวๆแบบนี้ ค่ะ ตัวนี้ต้องขอขอบคุณพี่แจนมากๆค่ะ พี่แจนเนี่ยใช้ทุกครั้งตอนเช้านึกถึงพี่แจนทุกเช้าเราจริงๆนะ คือขอบคุณจริงๆที่พี่ส่งสิ่งดีๆมาให้หนูใช้นะคะ ใช้แล้วฟินมากปลื้มปิ่มมากค่ะเพื่อนๆเขาเป็นเซรั่มที่มีเนื้อที่บางเบามากๆค่ะ เนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีเหลืองนะคะ ที่เมื่อเวลาเราเกลี่ยไปแล้ว ซึมเข้าผิวไวมาก ไม่ทิ้งความมันไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้เลยค่ะ เป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ ที่เห็นผลอย่างชัดเจนจริงๆ ช่วยยกผิวเราให้กระชับขึ้นนะคะรูขุมขนดูฟีบลงนิดนึงนะแล้วก็ เออให้ความชุ่มชื่นกับผิวโบได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้ามันระหว่างวันด้วยนะ มีกลิ่นที่หอมนะคะ จะเป็นกลิ่นหอมแบบกลิ่นหอมสมุนไพรธรรมชาติ กลิ่นพฤกษาประมาณนี้ค่ะโบว่าเขาเป็นเซรั่มที่โบต้องซื้อต่อแน่นอนนะคะ คือชอบนะ ก็อยากจะแนะนำสำหรับใครที่ต้องการเซรั่มดีๆสักตัวนะคะ ที่ช่วยลดริ้วรอยนะคะ ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวกระชับผิวนะคะ ตัวนี้ดีมากๆค่ะ และมาถึงมอยเจอไรเซอร์ในตอนเช้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวเดิมรุ่นเดิมเลยค่ะ Clinique Moisture Surf Gel Cream ค่ะ เขาเป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อเจลนะคะ ที่เวลาเราเกลี่ยไปเนี่ยซึมเข้าผิวง่ายนะคะ ระหว่างวันเนี่ยเขาไม่ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมันยิ่งไปกว่าเดิมนะคะ ก็คือเป็นการเติมน้ำให้ผิวที่ให้ผิวเราสดใสชุ่มชื่น อิ่มน้ำตลอดทั้งวันจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะอยากจะบอกว่าผิว sensitive ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่โบเริ่มใช้ตัวนี้ผิวโบแพ้เครื่องสำอางแพ้ skincare มาอย่างที่โบเคยพูดไปในเออรีวิวมาร์กนะคะว่าโบไปซื้อ Clinique Overnight Mask ตัวนั้นมาโบก็ซื้อมาคู่กับตัวเจลครีมเนี่ยแหละค่ะใช้ควบคู่กันนะ ก็ช่วยให้ผิวที่ระคายเคืองของเรานะคะ มันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะเพราะว่าเขาเหมือนกับเติมน้ำให้ผิวเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอย่างเงี้ยผิวมันก็จะไม่มีอาการระคายเคืองอะค่ะใครที่มีผิวหน้ามันนะหรือผิวผสมนะคะ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆสำหรับตอนเช้านะคะ เพราะว่าจะไม่ทำให้ผิวหน้าเรามันระหว่างวันแล้วก็เมคอัพเราติดทนดีด้วยนะ ถัดมาค่ะในขั้นตอนก่อนที่โบจะไปลงครีมกันแดดนะคะ ในบางวันเท่านั้นนะคะโบก็จะใช้เป็นตัว Dream Skin ของ Dior ตัวนี้เลยค่ะ ตัว Dior Dream Skin ตัวนี้นะคะ ที่โบบอกว่าเออใช้ก่อนการลงกันแดดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาก็เปรียบเสมือน skincare ตัวหนึ่งอะค่ะเพื่อนๆที่เขาจะไปล็อกพวก skincare ทั้งหมดที่เราทาไปนะคะ เหมือนตัวนี้ไปล็อกให้คุณค่าของ skincare ที่เราทาไปทั้งหมดให้อยู่กับผิวหน้าเราได้ตลอดทั้งวัน และเจ้าตัว Dream Skin ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสารอาหารมากมายเลยนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณเรา เมื่อเราใช้ในระยะเวลาอย่างต่อเนื่องนะคะก็จะช่วยให้ผิวเรายกกระชับเรียบเนียนนะคะ แล้วก็มีผิวที่กระจ่างใสนะ แล้วก็ลดรอยคล้ำจากจุดด่างดำได้ด้วยค่ะ ซึ่งโบคิดว่าโบเห็นผลได้ดีนะคะ จากตัวนี้ เพราะว่าอย่างทุกวันนี้นะคะ ที่โบรู้สึกได้เลยคือผิวโบไม่ค่อยมีจุดด่างดำเท่าไหร่แทบไม่มีเลยนะคะ เอาจริงๆ ผิวโบก็แค่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนที่กว้าง ซึ่งโบมองว่าไอ้รูขุมขนที่กว้างเนี่ยไอ้การที่เราจะรักษาให้มันหายขาด มันก็เป็นไปได้ยากจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าทำให้ผิวโบดูขาวกระจ่างใส แล้วโบคิดว่าเขาช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ดีด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะดีมากๆค่ะ ช่วยให้ผิวหน้ามีออร่านะ bright เลย มาถึงครีมกันแดดกันบ้างนะคะ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะเป็นของ Eucerin Acne Oil Control Dry Touch Face ค่ะ ค่ะตัว Eucerin ตัวเนี้ยเขาเป็นสูตรสำหรับคนที่มีสภาพผิวหน้ามันนะคะ เนื้อของกันแดดตัวเนี้ยเขาจะเป็นเนื้อที่บางเบามากๆ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีสำหรับโบนะ เกลี่ยง่ายนะคะ ให้สัมผัสที่เรียบลื่น ซึมเข้าผิวง่ายมากนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมความมันระหว่างวันได้ดีจริงๆค่ะ แต่ว่าเขาก็มีข้อเสียนะคะเพื่อนๆตรงที่เวลาเราใช้กันแดดตัวนี้เราต้องจับควบคู่กับ skincare ก่อนหน้านี้ที่เราทาไป ให้เขามีเนื้อที่มันสามารถเข้ากันได้ดีนะคะ เพราะว่าในบางวันนะคะที่ เราเลือกมอยเจอไรเซอร์หรือเซรั่มก่อนหน้านี้ที่เนื้อเขาไม่เข้ากัน เวลาเราใช้กันแดดตัวนี้เนื้อมันจะเป็นขุยได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้อที่โบอยากจะเตือน ถ้าเราเลือกจับคู่ได้ดีแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องตกหลุมรักเหมือนโบแน่ๆเลยนะว่าเนื้อสัมผัสบางเบาจริงๆค่ะ แล้วก็ระหว่างวันไม่เหนอะหนะผิวด้วยใช้ดีมากซื้อต่อแน่นอนนะคะ และกันแดดอีกตัวที่โบใช้อยู่ตอนนี้นะคะ เป็น Nivea Sun Protect and White เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวก ตัวนี้เป็นสูตรลดความมันนะคะเพื่อนๆ โบจะบอกเลยนะว่าเออทั้งสองตัวนี้เนื้อสัมผัสคล้ายกันมากๆนะคะ ต่างกันแค่ที่ feeling ที่ให้เนื้อสัมผัสตอนแรกที่เราใช้แค่นั้นเองนะ ก็ยกตัวอย่างว่า วันไหนโบจะออกไปนอกบ้านโบจะใช้ Eucerin นะคะ โบอยู่บ้านนีเวียเลยค่ะ เพราะว่าถูกดีนะ ซึมเข้าผิวไวนะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ เวลาเราเกลี่ยเสร็จเนี่ยเขาจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าผิวมันเหนอะหนะเลย เพียงแต่ว่าเรื่องการควบคุมความมันน่ะตัว Eucerin ทำได้ดีกว่าเนาะโอเคค่ะ มันก็อยู่ที่คุณภาพของราคาอะไรต่ออะไรด้วยนะ เออแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยอย่างที่บอกว่าใกล้กันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับคู่กับมอยเจอไรเซอร์หรือเซรั่มที่ทาก่อนหน้านี้ให้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีอาการเป็นขุยเหมือนกันถ้าเราจับคู่กันไม่ดีอะค่ะ แต่ว่าเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นครีมกันแดดสองตัวที่ love มากๆนะตอนนี้นะคะ แนะนำเชียร์เลยถ้าใครอยากหาครีมกันแดดที่ควบคุมความมันใช้แล้วสบายผิวหน้าไม่เหนอะหนะหน้านะคะ จัดไปสองตัวนี้นะคะ โอเค มาถึงกันแดดตัวสุดท้ายที่โบใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นของ Dior Dior Snow ยู วี Shield ค่ะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่โบจะใช้ต่อเมื่อวันนั้นโบไม่อยากแต่งหน้าหนักนะคะ อย่างเช่นเออวันนั้นไม่ใช้ Dream Skin แล้วก็ไม่ใช้ base อะไรทั้งนั้นนะคะ คือตบกันแดดตัวนี้แล้วจบเลยออกจากบ้านได้เลยนะคะเขาเป็นครีมกันแดดที่มีเนื้อที่หนานุ่มนะคะ แล้วก็ในความคิดโบนะ หนานุ่มก็จริง แต่ว่าเขาไม่มันเหนอะหนะผิวอะค่ะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีนะ แล้วก็อีกอย่างนึงเลยคือ เนื้อของเขาสามารถปรับสีผิวของโบให้มันสว่างขึ้นมาได้อีกเฉดนึงนะคะ ก็ทำให้หน้าเราดู bright มีออร่ามากๆค่ะ คล้ายๆกับการที่เราทา base ไปอีกทีนึงเหมือนกัน แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆตามสไตล์ Dior ด้วยค่ะ กลิ่นมันหรูจริงๆอ่ะ ก็ชอบนะคะ แต่ถามว่าถ้าหมดเราจะซื้อไหมก็คงอีกยาวเลยค่ะ เพราะว่าหลอดหนึ่ง สองพันห้าร้อย นะคะ มันก็แรงอยู่นะเพื่อนๆแต่ตัวนี้สำหรับผิวมันในบางคนนะคะ อาจจะไม่ชอบนะ เพราะว่าเนื้อเขามีเนื้อที่หนักกว่าสองตัวนี้ที่โบพูดไปนะคะ เนื้อหนักกว่านะ แต่สำหรับผิวแห้งน่าจะชอบกันค่ะ เนื้อนุ่มมากๆค่ะ มาถึง skincare ของช่วงกลางคืนแล้วนะคะ เพื่อนๆ ยาวนิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้มันหลายตัวจริงๆอะค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ โบจะใช้เป็น เอส เค ทู Facial Treatment Essence ค่ะตัวนี้ก็เป็นน้ำตบหน้านะคะ ที่ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสเนอะได้ดีสุดๆนะคะ คือกระจ่างใสขึ้นหน้ามีออร่าขึ้นช่วยได้ดีมากๆนะคะสำหรับรอยดำจากสิวนะ คือทำให้รอยแผลจากสิวหายได้ไวจริงๆค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้จริงๆนะผลัดเซลล์ผิวได้ work มากๆค่ะ ต่อมาค่ะโบจะตบหน้าด้วย P Serum ของ Sulwhasoo First Care Activating Serum อี เอ็กซ์ ค่ะ นะตัวนี้เขาเป็นสูตรใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆที่โบได้ใช้นะถามว่ามันต่างกันยังไงกับสูตรเก่านะคะในความคิดโบนะโบว่ามันแทบไม่ต่างอะไรกันเลยเนื้อ texture เนื้อสัมผัสคล้ายกันจริงๆค่ะแต่ว่าที่รู้สึกได้เลยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะคือรู้สึกว่าผิวหน้าในช่วงนี้มันยกกระชับขึ้น firm ขึ้นแข็งแรงขึ้นจริงๆค่ะก็มีกลิ่นหอมของโสมอ่อนๆนะคะกลิ่นแบบตามสไตล์ซาวาซูค่ะกลิ่นโสมกลิ่น gentle ประมาณนี้นะคะผิวที่อ่อนแอเหนื่อยล้ามานะคะใช้ตัวนี้จะดีมากๆนะมันจะค่อยๆทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นมีความยืดหยุ่นขึ้นนะคะหลังจากที่โบตบตัว First Care เรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงกลางคืนเนี่ยผิวเราอะต้องการความชุ่มชื่นอย่างมากที่สุดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าโบนอนห้องแอร์ด้วยเนอะมันก็จะมีอากาศที่เย็นนะคะแล้วก็มีอากาศที่แห้งเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่โบตบน้ำ essence ไปหลายๆตัวเนี่ยสำหรับโบนะโบว่ามันจำเป็นมากๆนะคะเพราะว่าในช่วงกลางคืนที่เรานอนเนี่ยผิวเราเนี่ยมันจะมีอาการสูญเสียน้ำนะคะพวกความชุ่มชื้นที่เราลงไปเนี่ยมันจะระเหยออกไปได้นะคะก็โบจะตามด้วย Sulwhasoo Snow White อี เอ็กซ์ Whitening Water ค่ะตัวนี้ ตัวนี้เขาก็จะเป็นน้ำ essence ตบหน้านะคะที่อยู่ในลายของ Whitening ค่ะคือช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสนะแต่ถ้าถามโบว่าเออใช้แล้วมันกระจ่างใสไหมอันนี้โบไม่ค่อยเห็นผลนะคะแต่ว่าโบชอบเนื้อสัมผัสของมันนะเขาเป็นเนื้อน้ำ essence ที่มีเนื้อสัมผัสที่มีความนุ่มนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมของกลิ่นคล้ายๆกลิ่นเมนทอลอะค่ะเป็นกลิ่นเย็นๆซึมเข้าผิวง่ายนะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นได้ดีนะใช้ในตอนกลางคืนเนี่ยมันล็อกความชุ่มชื่นของผิวเราได้ดีมากๆค่ะเพราะว่าเออเคยลองนะวันไหนที่ขี้เกียจอะพูดตรงๆว่าลงแค่ First Care เราไม่ได้ใช้ตัว Snow White อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะแล้วก็ลงเซรั่มไปเลยนะคะในวันนั้นตื่นมารู้สึกว่าผิวมันยังขาดความชุ่มชื่นอยู่นะคะคือมันไม่เต็มที่แต่ถ้าวันไหนโบใช้ตัวเนี้ยนะคะตบไปด้วยในตอนกลางคืนนะคะตื่นเช้ามารู้สึกว่าเออผิวมัน firm มันกระชับมันคู่กันอะดีแล้วนะคะคือมันขาดกันไม่ได้จริงๆค่ะแล้วเหมือนเดิมค่ะหลังจากที่โบตบสองตัวนี้แล้วนะคะโบก็จะรอให้เขาเซ็ตตัวซึมเข้าผิวไปก่อนนะคะโบก็จะลง eye cream ตัวเดิมเลยค่ะ ตัวนี้เนาะ Rose Hydrating Eye Gel Cream นะคะของ Fresh นะตัวนี้นะคะและตามด้วยเซรั่มของ Estee Lauder Advanced Night Repair ค่ะตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มที่มีเนื้อคล้ายๆจะเป็นเนื้อเจลแล้วล่ะค่ะแล้วก็มีความลื่นเนอะไม่มีกลิ่นของน้ำหอมช่วยทำให้ผิวแข็งแรงช่วยลดอาการระคายเคืองต่างๆค่ะในวันที่โบคิดว่าโบแพ้อะไรมาหรือวันนั้นผิวผิวโบ sensitive ประมาณนี้ค่ะเก้าแสนลงไปลูกนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะตื่นเช้ามาหน้านุ่มเด้งดีจริงๆค่ะและเป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งนะคะที่โบคิดว่าโบจะซื้อใช้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าช่วยในเรื่องของผิวหน้าให้อิ่มฟูยกกระชับนะคะผิวนุ่มเด้งเนอะรูขุมขนก็กระชับขึ้นด้วยช่วยเรื่องริ้วรอยได้ดีค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าเลขสามขึ้นแล้วนะคะเราก็ต้องการหาเซรั่มอะไรก็ได้ที่มันมาเติมเต็มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยให้เราเนี่ยค่ะ ตัวนี้ถือว่าปฏิบัติผิวในยามที่เราหลับได้ดีจริงๆค่ะ แล้วก็ต่อให้ชื่อเขาเขียนว่า Advanced Night Repair นะคะ ไม่จำเป็นว่าทาได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ตอนกลางวันตอนเช้าก็สามารถทาได้ ตัวนี้โบทาตอนเช้าบ่อยซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขามันเป็นเนื้อที่บางเบาและซึมเข้าผิวง่ายด้วยอะค่ะเพื่อนๆ ก็แนะนำนะถ้าใครยังไม่เคยลองไปจัดไซส์เล็กๆประมาณนี้มาลองก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะชอบเหมือนกันเนาะและมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ของตอนกลางคืนก็คือการลงมอยเจอไรเซอร์ค่ะ ก็ยังคงใช้ตัวเดิมรุ่นเดิมอยู่นะคะ เป็น Sulwhasoo Essential Firming Cream ค่ะ เป็นเนื้อครีมที่มีความนุ่มลื่นนะคะ เวลาที่โบ warm ครีมบนผิวหน้าจากเนื้อครีมนะคะเขาก็จะแตกตัวคล้ายๆเนื้อ oil ค่ะ ซึมเข้าผิวง่ายมากนะคะ แล้วก็ทิ้งความนุ่มให้ผิวทันทีหลังที่ใช้ คือโบรู้สึกสบายผิวหน้ามากๆนะคะ ด้วยความที่กลิ่นเขาหอมจริงๆค่ะ โบรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่โบนอนหลับฝันดีนะ คือกลิ่นมัน relax กลิ่นมัน aromatherapy มากๆค่ะ เก้าแสน วุ่นวายกับแม่มากเลยวันนี้ <laughs> ตื่นมาเนี่ยรู้สึกว่าผิวนุ่มเด้งดีนะคะ ให้ความชุ่มชื่นกับผิวโบได้จริงค่ะ และสำหรับในบางวันในช่วงเช้านะคะ ที่วันนั้นโบรู้สึกว่าผิวหน้าโบแห้งกร้าน มีอาการเป็นขุยบ้าง โบก็จะใช้ตัวนี้ในขั้นตอนสุดท้ายของตอนเช้าเนี่ยค่ะ ทาไปเลยนะคะ บางๆ ก็ถือว่าเติมเต็มความชุ่มชื่นได้ดีเหมือนกันนะ ตัวนี้สำหรับ Sulwhasoo ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะที่โบใช้บ้างไม่ใช้บ้างค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์นะ ก็จะเป็น oil ของ Tarte Pearl Maruchaka Oil ค่ะ ลักษณะหน้าตาก็โบใช้เป็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ที่เอามาพูดในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าโบใช้ในขั้นตอนสุดท้ายจริงๆนะ โบจะเลือกใช้ในวันที่เออวันไหนโบรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ผิวแบบผิวแย่นะคะ แล้วก็อยากจะเติมความชุ่มชื่นเข้าไปให้ผิวหน้าโบอีก step หนึ่งค่ะ คือบางทีการที่เราใช้แค่มอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ตัวเดียวมันก็ไม่เพียงพอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะโบก็จะใช้ oil ตัวนี้นะเออสักสามหยดนะคะ ผสมกับตัวครีมตัวนี้ในอัตราที่เขา balance กันนิดนึงนะคะ ตัวนี้สามหยดกับตัว Sulwhasoo ตัวนี้เนอะค่ะ แล้วก็ใช้วิธี warm ๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ tap ไปบนผิวหน้าประมาณนี้ค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตอนแรกเลยนะ จะรู้สึกเหนอะพูดตามตรงเลยว่าเหนอะนะคะ แต่ความเหนอะในที่นี้สักพักหนึ่งนะคะเขาจะซึมเข้าผิวไปหมดเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ให้ความชุ่มชื่นให้ผิวที่นุ่มกระชับขึ้นฟูขึ้นจริงๆนะคะ และสำหรับตัว oil ของ Tarte ตัวนี้นะคะ โบก็ใช้อย่างมากก็อาทิตย์ละหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ด้วยความที่อย่างที่โบบอกว่าสภาพผิวหน้าโบเนี่ยเป็นสภาพที่ผิวหน้ามันมากนะคะไอ้ครั้นที่การที่เราจะไปใช้ oil ทุกวันเนี่ยมันก็หนักเกินไปสำหรับผิวโบค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบแค่ลงมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ในขั้นตอนสุดท้ายมันก็เอาอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ โอเค ขั้นตอนของการบำรุงผิวในตอนกลางคืนของโบก็หมดแล้วนะคะ ทีนี้โบขอพูดถึงลิปมันสองตัวนะคะ ที่โบชอบมากตอนนี้นะ ก็จะเป็นลิปมันของ อี โอ เอส ค่ะ สีฟ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นวานิลามิ้นท์นะคะ ลิปมันที่มาในรูปแบบ คล้ายๆไข่ประมาณนี้นะคะเขาก็จะเป็นลิปมันที่เวลาทาเนี่ยให้ความชุ่มชื่นได้ดีสำหรับโบนะคะแล้วก็ไม่ให้ความมันเหนอะหนะที่ผิวปากคือให้แค่ความชุ่มชื่นติดอยู่ที่ผิวปากอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็ชอบตรงที่เวลาเราทาลิปสติกทับลงไปเนี่ยมันไม่ทำให้ลิปสติกของโบมันเลื่อนหลุดไหลค่ะมันทำให้ลิปสติกของโบเนี่ยยึดเกาะกับที่ริมฝีปากของโบได้ดีและอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นของ ดี เอส ซี Lip Cream นะคะก็จะมาใน packaging ประมาณนี้ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะคะขอบอกก็จะเป็นลิปมันที่ มีเนื้อสีใสๆเหลืองๆประมาณนี้นะคะให้ความชุ่มชื่นดีมากๆนะเพื่อนๆเป็นลิปมันที่ไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะคะช่วยเติมความชุ่มชื่นให้ริมฝีปากเราได้ดีจะทาในตอนกลางคืนกลางวันเช้าก็เอาริมฝีปากโบอยู่จริงๆนะคะและต่อด้วยสเปรย์น้ำแร่อีกสองขวดสุดท้ายนะคะในคลิปนี้นะขวดแรกเลยค่ะจะเป็นสเปรย์น้ำแร่ของ Caudalie Grape Water ค่ะ ตัวนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ที่มีส่วนผสมขององุ่นนะคะเพื่อนๆแล้วก็โบคิดว่าเขาเป็นส่วนผสมที่มีประโยชน์ต่อผิวจริงๆเวลาที่เราพ่นสเปรย์บนผิวหน้าเนี่ยด้วยความที่ตัวแก๊สที่เขาอัดมาเนี่ยมันแน่นมากมันแรงจริงนะคะแล้วก็ตัวอนูของสเปรย์เขาละเอียดมากๆเวลามันอัดมาที่หน้านะคะคือมันฟุ้งกระแทกหน้าแบบเป็นละอองสเปรย์ที่มันละเอียดแล้วมันก็แน่นดีจริงๆค่ะคือไม่มีอาการเป็นหยดน้ำบนผิวหน้าเลยนะคะชอบสดชื่นมากทำให้เครื่องสำอางแบบแน่นติดผิวเป๊ะเวอร์นะคะชุ่มชื่นจริงๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะจะเป็นของแดบิลังมิสค่ะ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่มีส่วนผสมของน้ำกุหลาบนะคะอันนี้คือในความเข้าใจของโบนะคะเพราะว่ามันอ่านไม่ออกจริงมันเป็นภาษาเกาหลีข้างหลังแต่ที่คิดว่าเป็นส่วนผสมของน้ำกุหลาบนะเพราะว่ามันมีกลิ่นกุหลาบชัดเจนหอมอ่อนโยนให้กลิ่นที่มันหอมสดชื่นคนละสไตล์กับตัวโกดาลี่ตัวนี้เนอะก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้กลิ่นองุ่นตัวนี้กลิ่นกุหลาบนะคะแต่ตัวนี้ที่ชอบมากๆเลยคือตัว กระปุกเขานะคะเวลาที่เราเขย่าเนี่ยมันไม่มีเสียงน้ำอยู่ในขวดเลยอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็เออเวลาที่เราฉีดมานะคะจะเป็นการอัดแก๊สที่มาแตกมากๆคือ เวลาเราฉีดเนี่ยละอองที่ออกมามันจะเบามากเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าไอน้ำที่ออกมาจากตัวนี้ละเอียดนะคะแล้วต้องใช้คำว่าเป็นไอน้ำอะฟุ้งเข้าหน้ามาเบามากๆนะคะสำหรับตัวนี้เนอะก็แนะนำค่ะตัวนี้ก็หาซื้อได้ที่ร้านแรชเชตนะคะแล้วก็สำหรับโกดาลี่ก็ซีโฟล่าเลยค่ะโอเค ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับการอัปเดต skincare routine ในช่วงนี้นะคะที่โบใช้อยู่เป็นประจำและสำหรับในคลิปนี้นะคะโบไม่ได้มาพูดถึง sleeping mask บำรุงผิวนะคะเพราะว่าโบเคยทำคลิป sleeping mask ไว้แล้วถึงห้าตัวที่โบใช้อยู่นะคะถ้าเพื่อนๆสนใจคลิป sleeping mask ทั้งห้าตัวนะคะแล้วก็ยังไม่เคยชมเลยนะคะเดี๋ยวโบจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปคลิกดูได้เลยค่ะเป็น sleeping mask ทั้งห้าตัวที่โบใช้อยู่ว่ามันดีไม่ดียังไงคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงบ้างเหมาะกับผิวประเภทไหนบ้างโบก็หวังว่าคลิปในวันนี้นะคะจะถูกอกถูกใจกันนะคะแล้วก็จะพอเป็นประโยชน์ต่อเพี่ๆเพื่อนๆน้องๆของโบบ้างนะคะเผื่อใครกำลังจะมองหา skincare ดีๆสักตัวนะคะมาประทินผิวของเรานะคะว่าเออตัวไหนดีนะแต่ยังลังเลไม่กล้าซื้อโบก็อยากจะแนะนำเป็นแนวทางนะคะพวกนี้ที่โบใช้อยู่นะว่าแต่ละตัวเนี่ยโบใช้แล้วโบรู้สึกยังไงในเรื่องของ skincare นะคะมันเป็นอะไรที่ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าเออ skincare แต่ละตัวเนี่ยกับคนสภาพผิวหน้าแต่ละคนเนี่ยบางทีโบใช้ดีนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะใช้แล้วไม่ชอบอาจจะใช้แล้วเฉยๆนะคะอันนี้มันก็อยู่ที่สภาพผิวหน้าของแต่ละคนจริงๆนะคะว่าคุณมีสภาพผิวหน้าตรงกับโบหรือเปล่านะก็อยากจะให้ดูเป็นแนวทางอย่างที่โบบอกไปนะคะถ้าเพื่อนๆมีความสนใจที่อยากจะลองดูนะคะก็อยากจะแนะนำว่าให้ไปลองซื้อเป็น sample เล็กๆก่อนนะคะหรือไม่ก็ให้เอากระปุกอะค่ะกระปุกเล็กๆตลับยาเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะไปขอ บี เอ ที่เคาน์เตอร์แบ่งใส่กลับบ้านไปลองใช้ดูก่อนก็ได้นะว่ามันจะเข้ากับผิวหน้าเราได้ดีหรือเปล่าโอเคค่ะยังไงคลิปนี้นะคะโบก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย